ตอนที่ 2 ร่องรอยของพิธีกรรมโบราณ ณ ห้องสมุดของดรสิทธา การค้นหาที่เข้มข้น สมศักดิ์และสิชากลับมายังห้องสมุดของดรสิทธาอีกครั้ง คราวนี้พวกเขามาพร้อมกับอุปกรณ์สแกนและตรวจจับพิเศษ สิชาใช้เครื่องตรวจจับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าความถี่สูงที่ผนังด้านในที่สงสัยว่าจะมีช่องลับ ไม่มีช่องลับจริง ๆ ค่ะคุณสมศักดิ์ สิชารายงานอย่างผิดหวัง ผนังหนา3ชั้น ไม่มีร่องรอยการเคลื่อนย้ายหรือเปิดปิดเลย แต่สมศักดิ์กลับไม่ได้หมดหวัง เขายังคงสนใจรอยเท้าเปล่าขนาดใหญ่บนพื้นไม้ สิชา ลองหาข้อมูลเกี่ยวกับรูปปั้นพระศิวะที่หายไปจากพิพิธภัณฑ์หน่อง ว่ามีประวัติอะไรพิเศษไหม แล้วก็เช็คประวัติคุณปรีชา ผู้ช่วยของดรสิทธา ว่าเขามีความสัมพันธ์อะไรกับงานโบราณคดีที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมโบราณบ้าง สิชาเปิดแท็บเล็ตโฮโลแกรม ภาพจำลองห้องสมุดปรากฏขึ้นอีกครั้ง เธอเริ่มไล่เรียงข้อมูลอย่างรวดเร็ว รูปปั้นพระศิวะองค์นี้เป็นของหายากค่ะ ว่ากันว่าเป็นศิลปะขอมโบราณ มีตำนานเล่าว่ามันเป็นกุญแจที่จะเปิดประตูไปสู่คัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกซ่อนไว้ในปราสาทหินโบราณแห่งหนึ่ง และคุณปรีชา เขามีความสนใจในเรื่องนี้มากค่ะ เคยเขียนบทความวิชาการเกี่ยวกับพิธีกรรมโบราณที่ต้องใช้ธูปไม้จันทน์และการเดินเท้าเปล่าในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วย สมศักดิ์เดินไปหยุดที่ชั้นหนังสือเก่าๆ ตรงผนังที่สิชาตรวจพบคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าผิดปกติ ธูปไม้จันทน์รอยเท้าเปล่า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า และรูปปั้นพระศิวะที่เป็นกุญแจ มันดูเหมือนจะเป็นพิธีกรรมมากกว่าการลักพาตัวธรรมดานะสิชา เขาค่อยๆเลื่อนหนังสือนับร้อยเล่มออกจากชั้นทีละเล่มอย่างช้าๆ จนกระทั่งมือของเขาไปสะดุดกับแผ่นโลหะโบราณที่ซ่อนอยู่ด้านหลังชั้นหนังสือ แผ่นโลหะนั้นมีอักษรขอมโบราณสลักอยู่เต็มไปหมด และมีช่องว่างเล็กๆ ตรงกลางรูปทรงคล้ายกับฐานของรูปปั้นพระศิวะ เจอแล้วสิชา สมศักดิ์พูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น นี่คือสิ่งที่ดรสิทธากำลังตามหา สิชาใช้เครื่องมือสแกนแผ่นโลหะทันที คุณสมศักดิ์คะ แผ่นโลหะนี้มีอายุพันกว่าปี และตรงกลางช่องว่างมีรอยเสียการเสียบวัตถุโลหะที่คล้ายกับฐานของรูปปั้นพระศิวะค่ะ และคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่สิชาตรวจจับได้เมื่อคืน ก็มาจากแผ่นโลหะนี้ มันคือประตูมิติในตำนานที่ดรสิทธาเคยกล่าวถึง แต่ในขณะที่ทั้งสองกำลังตื่นเต้นกับการค้นพบ เสียงโทรศัพท์ของสิชาก็ดังขึ้น เธอรับสายก่อนจะหันมาหาคุณสมศักดิ์ด้วยใบหน้าที่ซีดเผือด คุณสมศักดิ์คะ ตำรวจพบศพชายคนหนึ่งลอยมาติดที่ทะเลสาบใกล้คฤหาสน์ของดรสิทธาค่ะ สวมเสื้อผ้าที่คล้ายกับดรสิทธา แต่สภาพศพถูกทุบทำร้ายจนจำไม่ได้ และในกระเป๋าเสื้อของศพนั้น มีคีย์การ์ดเข้าห้องสมุดนี้ด้วยค่ะ สมศักดิ์มองไปที่แผ่นโลหะโบราณด้วยสายตาที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ดูเหมือนว่าประตูมิตินี้จะไม่ได้พาดรสิทธาไปที่ไหนไกล แต่มันพาใครบางคนเข้ามาทำร้ายเขาต่างหาก